จากเรื่องของน้ำนะคะ มาดูบรรยากาศการจับจ่ายซื้อสินค้าวัตถุดิบผักสดต่างๆนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พ่อค้าแม่ค้าก็ต้องปรับราคาหลังวัตถุดิบมีราคาพุ่งสูงขึ้นค่ะ บรรยากาศการจำหน่ายสินค้าประเภทวัตถุดิบเครื่องปรุงรสนะคะ ที่ใช้ประกอบอาหารเจ ในช่วงเทศกาลถือศีลกินเจระหว่างวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงวันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ตลาดย่าโมนะคะ ผู้ประกอบการก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าปีนี้เนี่ยวัตถุดิบชนิดต่างๆ ราคาพุ่งสูงขึ้น ทางผู้ค้าจึงต้องขยับราคาตามต้นทุนค่ะ รวมไปถึงราคาผักสดที่สูงขึ้นจากสภาวะฝนตกชุกในช่วงนี้ บรรยากาศเทศกาลกินเจนะคะ ปีนี้ก็มีคนออกมาซื้ออาหารเจตามร้านค้าภายในตลาดกันอย่างคึกคัก ถึงแม้ว่าวัตถุดิบต่างๆจะมีราคาสูงขึ้น พ่อค้าแม่ค้าอาหารเจในตลาดเปิดเผยว่าขายอาหารเจมาประมาณ ยี่สิบ ปีแล้ว ปีนี้นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย ต้นทุนวัตถุดิบต่างๆสูงขึ้นมาก แต่ไม่สามารถปรับราคาเพิ่มขึ้นได้มากนักค่ะ เพราะอาจจะกระทบกับยอดขาย เช่นเดียวกันกับร้านค้าผักสดในตลาดก็พูดตรงกันค่ะ บอกว่าต้นทุนผักที่ขายก็มีราคาสูงขึ้น เนื่องมาจากสภาพอากาศแล้วก็ภาวะฝนตกชุก ทำให้ผักชนิดต่างๆก็มีการปรับราคาแพงขึ้น ขณะที่ความคึกคักของเทศกาลกินเจปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถ้าเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีที่แล้วนะคะ พบว่าปริมาณผู้คนที่มาจับจ่ายซื้อสินค้าก็ยังเป็นปกติ ถึงแม้ราคาวัตถุดิบจะมีการปรับตัวสูงขึ้น แต่ก็ไม่มากนัก ยังพอที่จะค้าขายกันได้ค่ะ เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา นอกจากนี้จากการสอบถามสิ่งที่ประชาชนอยากจะให้ภาครัฐยื่นมือมาช่วยเหลือในเรื่องของเศรษฐกิจและราคาสินค้า ส่วนใหญ่ก็ต้องการให้แก้ไขปัญหาค่าครองชีพ ทำให้การเมืองมีเสถียรภาพและมีเงิน เพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชน พ่อค้าแม่ค้าต่อไปค่ะ